สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนุษย์ก้าง5สีนะครับผม วันนี้เราจะมาจัดอันดับหุ่นยนต์จากขบวนการจ้าวสรรพสัตว์จูโอเจอร์นั่นเอง
ฮันเน่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานั่นเอง ร้าน Candy Toy Sentai CTS นะครับผมรับพรีและจัดจำหน่ายของเล่นจาก Bandai หลากหลายรายการนะครับผมไม่ว่าจะเป็น dx Sentai Rider Ultraman 8H Figuarts กันพลากันดั้มนะครับผมใครสนใจของสะสมจาก Bandai ลองทักเข้าไปที่ร้านได้เลยครับ
หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการ review หุ่นยนต์ dx จากขบวนการจูโอเจอร์ไปหมดแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำการจัดอันดับหุ่นยนต์ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับผมเนี่ยจะจัดอันดับจากดีไซน์และก็ของเล่นนะครับผมจะนับทั้งดีไซน์ทั้งในเรื่องและของเล่นเลยนะครับโดยการจัดอันดับในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการจัดอันดับตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมถ้าหากไม่ถูกใจใครก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go อันดับที่ 8 จูโอคิงนั่นเอง เหตุผลที่ผมให้มันอยู่อันดับที่ 8 นะครับ หรืออันดับสุดท้ายเนี่ยก็เพราะว่าดีไซน์โดยรวมเนี่ยมันแอบแปลกๆไปสักหน่อยนะฮะ มันดูแบบยืนทื่อๆไปหน่อยนะครับ แล้วดูด้านหลังเนี่ยก็จะเหมือนกับมันแอ่นก้นอยู่นะครับ มันเลยแบบดูแปลกๆไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าตอนแปลงร่างเป็นจูโอคิวแต่ละตัวเนี่ยมันก็ดูสวยงามดีนะครับผม แต่ว่าดีไซน์ของเล่นพอเอามารวมร่างเป็นหุ่นแล้วมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมเลยให้ไว้ที่อันดับที่ 8 ละกันนะครับ อันดับที่ 7 นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Y Zyuoh King นั่นเองล่ะครับ ก็จะเป็นร่างรวมของ Zyuoh King กับ Zyuoh Y รวมร่างกันนั่นเองล่ะครับ ส่วนตัวเนี่ยพอมาเป็นของเล่นแล้วมันรวมร่างกันแบบนี้มันดูเหมือนแท่งอะไรสักอย่างนะฮะ มันก็ดูยืนทื่อๆไปเลยนะ หุ่นยนต์มันเลยดูแบบแปลกๆไปนิดนึงนะครับผม มันจะไม่เหมือนกันในเรื่องนะครับ แต่พอไปอยู่ในเรื่องเป็นชุดคนจริงๆเนี่ย ชุดในเรื่องเนี่ยดูสวยกว่ามากเลยนะครับผม โดยรวมนะครับก็ถือว่าดูสวยงามอยู่นะครับ แต่ว่าพอรวมร่างกันแล้วมันเหมือนแท่งอะไรสักอย่างยืนได้นะ ผมเลยแบบ ให้ไว้ที่อันดับ 7 แทนละกันนะครับผม อันดับที่ 6 เป็น Zyuoh Y นั่นเองครับผม โดยตัวของ Zyuoh Y เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของ Zyuoh King เลยนะครับผม แต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันดูสวยงามกว่าตัวของ Zyuoh King เยอะเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมี backpack อยู่ด้านหลังนะครับผม มันเลยทำให้ตัวของเล่นเนี่ยมันดูมีความสมส่วนขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือนกับตัวของ Zyuoh King นะครับผมเลยให้ตัวของ Zyuoh Y เนี่ยอยู่ในอันดับ 6 นั่นเอง อันดับที่ 5 นะครับก็จะเป็นหุ่น Zyuoh King Octopus นั่นเอง ก็จะเป็นการรวมร่างของหุ่น Zyuoh King กับคิวออคโตปัสนะครับผม ดูมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ พอนำมารวมร่างกันแล้วนะครับ หุ่น Zyuoh King ก็จะไม่ก้นกระดกแล้วนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของหุ่นจูโอคิงไปด้วยนะครับ ผมจึงให้หุ่นจูโอคิงออคโตปัสเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 นั่นเอง อันดับที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นหุ่นยนต์ Y โทไซโดเดกะคิงนะครับผมชื่อยาวมากเลยนะ ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้เลยนะครับผมตัวใหญ่มากเลยนะแทบจะครึ่งตัวของผมแล้วนะไว้ด้านล่างแบบนี้ละกันนะครับโดยหุ่นยนต์ Y โทไซโดเดกะคิงนะครับผมก็จะเป็นการรวมร่างของหุ่นยนต์ทั้ง 4 ตัวนะครับอย่างจูโอคิงจูโอไวโทไซจูโอและโดเดไคโอนั่นเองล่ะครับส่วนตัวเนี่ยดีไซน์ถือว่าโอเคนะครับผมไม่ดูรกจนเกินไปนะครับแต่ก็มีความเป็นแท่งๆอยู่นะอีกอย่างนะครับมันใช้ชิ้นส่วนไม่ครบด้วยนะครับมันก็จะเหลือชิ้นส่วนประมาณนี้เลยนะครับในการรวมร่างนะ ก็แอบเสียดายไปนิดนึงนะครับผมเลยจัดไว้ให้ที่อันดับ 3 นั่นเอง อันดับที่ 3 คือหุ่นโทไซจูโอนั่นเอง โดยหุ่นยนต์โทไซจูโอนะครับผมก็จะเป็นหุ่นยนต์ประจำตัวของจูโอเดอะเวิลด์นั่นเองแหละครับ โดยรวมเนี่ยตัวของเล่นถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับผมแทบจะเหมือนในหนังเกือบ 100% เลยนะครับ เพียงแต่ว่าขามันแยกไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ รูปทรงต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมเลยให้ไว้ที่อันดับ 3 นั่นเองล่ะครับ อันดับที่ 2 คือหุ่นยนต์โดเดกะคิงนั่นเอง ดีไซน์โดยรวมเนี่ยถือว่าออกแบบมาสวยงามมากเลยนะครับ มีความเท่อยู่นะครับผม ลูกเล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆเล่นเลยนะฮะ ตอนแปลงร่างเป็นคิวเวลนะครับ ก็ดูสวยงามและลงตัวดีนะครับผมเลยให้ไว้ที่อันดับ 2 นั่นเองล่ะครับ อันดับที่ 1 นะครับผมก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวไหนไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Y โทไซคิงนั่นเอง ก็จะเป็นการรวมร่างของหุ่นยนต์ทั้ง 3 ตัวนะครับ อย่างจูโอคิงจูโอไวและโทไซจูโอนั่นเองล่ะครับ พอเอามารวมร่างกันแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันดูสวยงามมากเลยนะ มันดูเท่ รูปทรงต่างๆ มันดูสมส่วนมากนะครับ ชุดภายในเรื่องเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆเลยนะครับ และเป็นการใช้ชิ้นส่วนได้ครบทุกชิ้นนะครับผม ถือว่าเจ๋งมากๆเลย เอาอันดับที่ 1 ไปเลยล่ะครับ อันดับพิเศษนะครับผมก็จะเป็นหุ่นยนต์คอนดอร์วายนั่นเอง โดยหุ่นยนต์คอนดอร์วายเนี่ยจะปรากฏตัวออกมาครั้งเดียวนะครับผมก็คือภาค The Movie นั่นเองนะครับ ผมเลยจะจัดอันดับหุ่นคอนดอร์วายเนี่ยอยู่ในอันดับพิเศษละกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับหุ่นยนต์จากขบวนการจ้าวสรรพสัตว์จูโอเจอร์นั่นเอง ใครชอบหุ่นยนต์ตัวไหนไว้ที่อันดับไหนนะครับ คอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากดู review หุ่นยนต์จากขบวนการจูโอเจอร์เนี่ยสามารถคลิกเข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับผมทำไว้ครบทุกตัวแล้วนะครับผมและสำหรับใครนะครับผมที่ชื่นชอบคลิป review หรือว่าคลิปจัดอันดับของผมเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนั่นเองล่ะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย